วันนี้เราจะไปซื้อพระกันนะ ที่ชลบุรีนะ อ่ะเมโลโชว์กระโดดนะลูก โชว์กระโดดนะลูกนะ โอเคให้ เอฟ ซี ดูนะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับผมไปที่ โลตัสชลบุรีครับผมทุกคนเมื่อเช้าก็จะมีไลน์เข้ามาอย่างเช่นเป็นไลน์ที่ส่งเข้ามาถามผมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นคำถามต่างๆนะครับใครที่มีพระเครื่องหรือส่งภาพทางไลน์เนี่ยผมก็จะดูเองแบบนี้เองเลยนะครับหลายรายการพอสมควรนะครับใครที่อยากจะติดต่อจะเรียกผมไปเช่าพระหรือว่าจะมีพระให้ปล่อยหรือว่าจะเช็คพระหรือว่าจะตรวจสอบจะพูดคุยจะนู่นนี่นั่นต่างๆสามารถคุยในไลน์นี้ได้เลยนะครับ แอส ไซน์ บูมจักรเพชรนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษสามารถแอดได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารของทางร้านเราได้แล้วก็นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ แยกเพชรบุรีตัดใหม่นะครับร้านผมจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตึกอาคารยูเนียนทาวเวอร์จะมองจากตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะว่าก็จะอยู่นู่นตรงนู้นนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ชลบุรีนัดคุณลุงวันนี้ที่ฟู้ดคอร์ทนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในการซื้อพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับคุณลุงอยู่ตรงไหนครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงฟู้ดคอร์ทตรง เค เอฟ ซี สักครู่นะอ๋อโอเคเห็นแล้วครับ ลุงสวัสดีครับลุงไปนั่งตรงนู้นก็ได้ครับริมริม
<laughs> นี่ผมลามาสู้กัน
ครับ แล้วพระนี่เป็นของใครทำไมเห็นบอกว่ามีพระดีในไลน์ดูรูปกันละ
พระผมพระผมเยอะนะ
ครับ
ลองดูอันนี้ก่อน
เดี๋ยวลองดูกัน
เออแล้วเดี๋ยวอันนี้ผมเคาะมา
อันนี้เป็นหนุมาน
ครับ
อันนี้คุณลุงตีไว้เท่าไหร่นะ
ผมยังไม่ได้ตียังไม่รู้ตียังไงเดี๋ยวคุณบูมลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะเอาไปขายได้แล้วก็พอจะ
หรือว่ายังไม่ได้ตีเลยใช่ไหม เดี๋ยวมาตีกันมา โอเค ตีกำไร
ผมมีปัญหานะเพราะว่าช่วงนี้การเงิน
เออช่วงนี้เป็นทุกคนเลยอ่ะ
มีปัญหา ผมไอ้นั่นนะโดนหลอกลงทุนไปหลายล้านเลย
หลอกลงทุนเหรอฮะ
เออโดนไปหลายล้านเลย
แล้วโกงเลยเหรอฮะ
โกง
วันนี้เรามาเจอเหรียญหนุมานครับเป็นเหรียญหนุมานอรหันต์เต็มครับซึ่งวันนี้คุณลุงก็ต้องเอาเงินไปใช้ทำธุรกิจของคุณลุงต่อแหละเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมีปัญหาเหมือนกัน
แน่นอน ผม ครับ
แต่จะสู้ชีวิตผ่านไปยังไงก็ไม่
นั่นเนี่ยจะทำยังไงให้มันไปได้
จะทำยังไงให้มันไปได้ตรงนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะเนี่ยผมบอกว่าคนยุคนี้มาโกงกันตัวผมเองก็เคยโดนโกงจากที่มาตั้งเรื่องหลอกลงทุน
เออนี่แหละเจอนี้เลย
ทำเป็นทำเป็นอสังหาริมทรัพย์ทำเป็นเอ่อพอร์ตลงทุนอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช่ตัวจริงก็จะโดนโกงแบบที่ผมโดนกับคุณลุงโดน
เจอนี้เลยครับนี่แหละ เออ แสบ ผมเโดน
ของผมฟ้องกันจนติดคุกเลยนะมาเจออีกองค์หนึ่งเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีซึ่งเป็นเนื้อใบลาน
ครับ ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะผมชอบชอบว่าซื้อ
อืม คุณลุงคู่นี้สามแสนเจ็ดได้ไหมอยากซื้ออยู่สามสิบเจ็ด
ด้านอื่นมีไหมเอาพวกนี้
อื่นๆเอาไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
ลองดูก่อนแล้วกัน
ส่วนอันนี้เหรออันนี้สินยังแข็งแข็งนะครับคำว่าสินยังแข็งแข็งของคนเล่นเครื่องรางก็คือมันมีตัวที่เป็นตั้งใจขึ้นมาทำเป็นหลวงพ่อเก่าๆพอเข้าใจใช่ไหมอันที่แท้หลวงพ่อเก่าๆแล้วก็ตั้งใจที่ทำขึ้นมาเป็นหลวงพ่อเก่าๆเป็นแท้
อ๋อเข้าใจฮะ
ซึ่งพอเราแกะออกมาเนี่ยเดี๋ยวนี้รูปลักษณ์อ่ะมันดูอย่างเงี้ยมันดูเหมือนครับแต่เวลาลงกล้องจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความอ่อนช้อยของตัวงานมันมีจะมีความร่องมีดมันจะมี
ครับ
ศิลปะของการแกะมันจะมีชั้นครูอะไรต่างๆที่เราต้องไปเรียนรู้กับเครื่องรางประเภทนั้นๆอีกแต่จานถ้าเป็นหลวงพ่อนกจริงๆจะมีสูตรในการดูซึ่งรอยจานก็จะต่างกับหลวงพ่อสายวัดคำเฮียอย่างชัดเจนแต่ก็จะมีความคล้ายกันเพราะยันจะคล้ายๆกันคุณลุงขอสามแสนเจ็ดนะเดี๋ยวผมปิดจ็อบให้
หลวงพ่อ หลวงนก เขี้ยวหมี สักหมื่นหนึ่งได้ไหม
ได้ครับสามสิบแปดเดี๋ยวผมจบให้พระเดี๋ยวนี้พูดตรงๆนะครับใครมีพระแท้ผมยินดีรับเช่าด้วยใจที่บริสุทธิ์เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะทุกวันนี้พระแท้เนี่ยหายากขอให้แท้ก่อนอย่างแรกวันนี้จะสภาพไหนจะราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้ผมไม่รู้แต่ขอให้เป็นพระแท้ก่อนเพราะว่าใครมีพระแท้ในวันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นยุคที่เปลี่ยนไปเป็นสังคมที่เป็นโซเชียลแต่ว่าความหวงแหนของพระแท้เนี่ยยังหายากขึ้นมากมากกว่าเดิมคนเห็นคุณค่ากับพระแท้วันนี้ผมมีโอกาสได้เช่า
เนาะ ยาก แพ้ ยาก พอดี ผม ที่ผมเลือกคุณบูมเพราะว่าผมชอบที่เขาตรงไปตรงมาเนาะ
อ๋อโอเค
ราคาที่คุณกำไรราคาที่ผมรับได้บ้าง
ซื้อพระเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันราชา เดี๋ยวจะไปน้องหมาเข้าได้ใช่ไหมฮะใครที่มีน้องหมาหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงสุดที่รักของตัวเอง นะครับชีวิตยุคนี้วัยรุ่นผมคนหนึ่งที่ไม่ได้เลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงเป็นหมาแทน <laughs> นี่นะฮะ